โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะวันนี้อยู่กับอู 123-E นั่นเอง โดยที่วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่น map DOORS หรือประตูนั่นเอง เป็น map ที่คนไทยหลายๆคนรู้จักฮะ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้น แล้ววันนี้เราจะมาเผชิญขวัญกับมันฮะ ว่ามันจะเป็นอะไรมั่ง แล้วเราจะตายไหม
ดูหนูพูดนะ
เรียกง่ายๆนะคะก็คือผมเคยเห็นยูทูบเบอร์เขาเล่น
เดี๋ยวก่อนดูหนูพูดนะ
แต่ผม
เย่หมามีเครื่องซักผ้าแล้ว
เดี๋ยวเราจะอันนี้นะ รอให้มันโหลดเสร็จเดี๋ยวข้ามไปเลย มาแล้วฮะทุกคน ข้ามไปเลยแล้วกัน
แม่ว่าไป
เดี๋ยวถ้าผ่านห้องซีกเราจะแบ่งเป็น part ละกันเนาะ ถ้าผมผ่านห้องซีกแล้วเดี๋ยวผมมาอัดต่อ อะไร เจ็บ ทำไมมันมืดแบบนี้ โอ้โห โอ้ ตู สามครับผม ห้องสาม จึบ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  จุบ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  ประตูที่สี่ฮะ ประตูที่ห้า ว้าวของดิ ไม่มีอะไรเลย ประตูที่เจ็ด ว้าว เปิดไม่ออกบอกไม่ถูก
มีกาวจะไม่บอกกาวให้เราบอกแค่สองเส้น
ไม่ได้ดิ
เขาบอก เฮ้ยอย่างนี้ผมไม่อยู่นะ
เอาละ ปึ๊บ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 ปั๊ม
ใส่กาวแต่คุณไม่ใส่กาวให้ผมได้ไงอ่ะ ใส่เอาแล้วบ้านคุณร้านเก่ามีที่บ้านผมมีกาว แล้วทำไมเดินแค่สองเส้นอ่ะมันไม่ใช้สายสองคอเดินให้ผม
แปด
เอาลอกไหมลอกไหมเส้น
เอาละ
ไปลอกสายไฟ
ไปกันฮะ
สายไฟซื้อมา6 เมตร
เก้าโอ้โห มืดอีกแล้ว
ในโควต้าเขาให้4 เมตรซื้อมา6 เมตรไป3 เมตรว่ะอีก3 เมตรเก็บไว้ใช้ สุดท้ายเอา3 เมตรที่เก็บไว้ใช้น่ะมาลอกให้เมีย กลายเป็นไม่
เฮ้ยสวัสดี
เพราะตัดกักเอาไว้ไงตัดกักเอาไว้ใช้หน่อยนึงไงเอาเศษเหลือก็ไม่พอจริงๆนะเพราะไม่ได้กะเผื่อไง
ไฟกระพริบหรือเปล่าเนี่ย
ไม่พอก็เลยทำอย่างนี้
เฮ้ยเย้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  11ตกใจหมด ว้าวทองเต็มเลย12ครับผม กระพริบหนัก ลัชมา ว้าวรัช เดี๋ยวตัดไปตอนที่หาประตูที่ถูกเจอเลยฮะไปเอาละฮะก็ตัดมาตอนที่ผมอันนี้เลยนะ นะ ไปกันเลย16มืดอีกแล้วเหรอ โอเคฮะ
โดนแน่
นี่เดี๋ยวนะผมเจอ
เขาบอกว่ากล่องเก็บไว้7 วันนะ
เอาเก็บขึ้นไปค่ะ
ถ้าเครื่องมีปัญหาเขาจะใส่กล่องนี้กลับนะครับเข้าใจไหมครับ
นะคะลูกเก็บเลยไป
โอ้นี่ไงแชมป์
ก่อนนะคะ
น้ำตาไหล
แต่ถ้าเกิด7 วันเสร็จแล้วนะวันอาทิตย์หน้าถ้าเครื่องไม่มีปัญหาอะไรก็
ว้าว
ให้เล่นได้นะคะโอเคไหม
เปิดหน่อยดิ เฮ้ยสวัสดี
ขึ้นไปแล้วป๊าก็ ยกไปเลยนะ
ไหวมันยกไม่ได้มันหนัก
มืดอีกแล้วเหรอ
เอาอย่างนี้ป๊าป๊าวางไว้ตรงนี้แต่ว่า
ทำไมเจอมืดไวจัง ปิด
ห้ามไปทำมันขาดนะถูกนะเข้าใจไหมครับ
2ประตูอีกแล้วเหรอ
ห้ามทำมันพังนะแป้ง เข้าไปได้นะคะแต่ว่าอย่าทำมันขาดเปาเข้าใจไหม
ชึบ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 
ปันเข้าใจไหม ดูน้องด้วยนะ
ชึบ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 อย่า เก็บตังค์เก็บตังค์
ไว้อย่างนี้ห้ามทำมันขาดน้ำแป้งอย่าเพิ่ง
ถูกไหมไม่ถูกเฮ้ยเจ็บ แหวมึนหัวเลยครับผม ชึบชึบ
อย่าทำพังนะแป้งนะกล่องเดี๋ยวก็จะเอากลับนะครับ
19ครับผม 19ผมจำได้ว่า19โอเคฮะเราต้องไปหาประตู ไม่สิกุญแจต่างหาก กุญแจห้องที่20อยู่ไหน19ไม่ใช่ฮะ20 19แล้ว19อะไรล่ะ ว้าว ของดี ขอละมีกุญแจห้องที่20ดีกว่า โอ้ว้าว thanks อาจจะอยู่แถวๆนี้ฮะ แว สนักไปก็ได้วะ ไปเลยใช่ไหม สาเหตุที่เราเปิดประตูให้มันฮะเพราะผมไม่รู้ทาง เอาละ ชึบชึบปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ซิกมาแฮ่ไม่ใช่ ยูแว แว เจอห้องมืดอีกแล้วตรู ไม่มีฮะ อย่าคิดว่านายจะเขียนฉันโง่ เอาละฮะ ตัดไปตอนที่เราเจอซีกเลย มาละฮะ The Room of Seek มา ดูซิว่าพี่ซีกมันจะโหดเถื่อน ป่า โหดสัตว์รัสเซียแค่ไหน ไปดูกัน เตอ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  ซ้ายหรือขวา โหดสัตว์รัสเซีย เมื่อกี้ใครเห็นนั่งผมโดบยาโหดสัตว์รัสเซียไป หวัดดีซิ ร้อย โอเคฮะจ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะฮะ ไว้ พบกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบาย